นี้เราก็จะมาเริ่มเข้าคอยล์ร้อนกันนะครับ เข้าคอยล์ร้อน หลังจากขันแฟร์ <coughs> คอยล์เย็นเสร็จ มาเข้าเดินท่อใส่รางลงมา มาเข้าคอยล์ร้อน ขันวาล์วปิดวาล์วเครื่องออก ฟับ เข้าคอยล์ร้อนครับ เข้าแฟร์คอยล์ร้อน เข้าแฟร์ ทำการขันแฟร์ครับ แฟร์คอยล์ร้อน พอเราขันเสร็จทั้งสองท่อ ต่อไปเราก็จะมาขันวาล์วออก เพื่อจะทำการแว็กครับ จะดูดอากาศในท่อออกให้หมดนะครับ สังเกตจะดูที่ว่าเกจเราลงสุด ถ้าเกิดเกจตีขึ้นแสดงว่ารั่วนะครับ นี่ก็ขัน ขันเข้าตัวแฟร์ท่อใหญ่นะครับ เสียบปลั๊กแว็ก สายเส้นหนึ่งเข้าแว็กครับ เพื่อจะได้ดูดอากาศออก ขันสายเข้าไป ขันเข้าไป ดูด แล้วปั๊บ ปึ๊บ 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 ปั๊บ ปั๊บ วิก ปึ๊บ แว็ก เปิดเกจ เครื่องทำงาน โอเค หลังจากเราเสียบแว็กเสร็จเราก็
พันผ้า
มาทำการพันผ้าครับ เก็บท่อเก็บสาย พันผ้าเก็บรายละเอียด ให้มันดูสวยงาม พอดีพันผ้าเสร็จเราก็ กว่าจะเสร็จก็แม็กหมดพอดีเลย ก็ช่วงนี้ก็ทำการพันผ้าไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็พันผ้าเสร็จแล้ว พันเก็บสายไฟ ต่อเลย
พันสายไฟ เราเข้าสาย
ตอนนี้เราก็ทำการเข้าสายไฟครับ เข้าสายไฟ
จำสาย จำสาย วาล์วปล่อยน้ำยา ปิด หกเหลี่ยมไปไหนวะ
เราเช็คเกจเช็คอะไรไม่รั่ว แล้วเราก็จะเริ่มคลายน้ำยาวาล์วตัวเล็ก แล้วขันเกจออกครับ ท่อใหญ่ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เกจไม่ตีขึ้นก็โอเค แล้วก็ที่เหลือเราก็จะมาปิดวาล์วปล่อยน้ำยา ปิดฝา เรื่อยๆ เปิดวาล์วไป ปล่อยน้ำยา พร้อมเดินเครื่อง
ปิดวาล์ว เดินเครื่องเรียบร้อย